บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชายฝั่งทางเหนือ เมืองโหลยืดออกไป ใกล้ชายฝั่งหากมีการบุกรุกของศัตรูจากต่างประเทศในอนาคต สถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นจุดลงจอดที่ดีที่สุด ดังนั้น กลุ่มจักรพรรดิอนุมัติการลงทะเบียนนักเรียนครั้งสุดท้ายเป็นพิเศษและจัดตั้งขึ้นที่นี่ วันนี้เป็นรายงานคัดเลือกนักศึกษาใหม่ ด้านนอกมีโต๊ะลงทะเบียนและเก้าอี้เป็นแถว และทุกคนเป็นไบรท์โกนกาที่สวมชุดลำลองพวกเขามีอารมณ์ที่เข้มงวดสมาชิกใหม่เหล่านี้ซึ่งมีอายุเพียง สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเท่านั้นที่ขี้เกรงขามและไม่กล้าไปก่อน แม้จะแพร่ระบาดไปนานแล้ว ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ในละครทีวี ขึ้นสวรรค์หรือลงสู่ดีวายอิมมอร์ทัลของฮัตอาจมีอยู่จริง แต่ฉันเห็นกับตา ฉันยังคงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เป็นเวลาหนึ่งสักพัก ผมไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร ลิวอิงลากกระเป๋าเดินทางท่ามกลางฝูงชน มองไปรอบๆเมื่อเห็นว่าไม่มีใครกล้าออกมาก่อน เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งภายใต้สายตาของเพื่อนฝูงทั้งหมด เดินไปที่จุดลงทะเบียนแล้วเดินไป ไบรท์โกนกาดหลายคนที่รับผิดชอบในการบันทึกชื่อนักเรียนอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากัน ชะงักครู่หนึ่งใบหน้าของพวกเขาค่อนข้างประหลาดใจ นี่เป็นหนึ่งในการสอบเข้า พวกเขาจงใจปล่อยลมหายใจของมาเที่ยวอาร์ติสเพื่อลองความกล้าหาญของนักเรียนใหม่เหล่านี้ หากคุณต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณต้องมีความมุ่งมั่นคนแรกที่ลงทะเบียนจะกลายเป็นวัตถุการฝึกอบรมที่สำคัญ แค่คาดไม่ถึง คนแรกที่ลงทะเบียนจะเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อ่อนแอ ในโรงเรียนสาขาหัวเกียร์ทั้งหมดหากไม่รวมราชวงศ์โดยตรงของราชวงศ์นี่คือผู้หญิงคนแรกที่ลงทะเบียน โดยหลิวหญิงก้าวไปข้างหน้า นักเรียนใหม่ทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกเรียบร้อยแล้วก็รุมล้อม บลูเฮเวนลี่เจ็ดไม่เพียงแต่รับผิดชอบไบรท์โกนกาดเท่านั้นแต่ยังเป็นหนึ่งในครูของโรงเรียนสาขานี้ด้วย เขาเหลือบมองไปที่หลิวหญิงที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขา พยักหน้าอย่างลับๆเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้เป็นเพียงคนธรรมดาที่มีหัวใจที่เข้มแข็ง ไม่อ่อนแอไปกว่าเด็กราชวงศ์ทั่วไป มันมีค่ามาก ภายในเวลาที่กำหนด คนธรรมดา ด้วยการฝึกอบรมที่ได้รับจะไม่ด้อยกว่าเด็กราชวงศ์ที่หลงใหลตั้งแต่วัยเด็ก บลูเฮเวนลี่เจ็ดเปิดแบบฟอร์มลงทะเบียนเตรียมยืนยันตัวตนและเหลือบมองหลิวอิงอีกครั้งพูดอย่างเฉยเมย ชื่ออายุและหมายเลขในใบแจ้งบอกมา หลิวอิงรีบรายงานข้อมูลบลูเฮเวนลี่เจ็ดพยักหน้าหลังจากนั้นเขาพลิกผ่านแบบฟอร์มการลงทะเบียนนักเรียนใหม่ทีละคน แต่หันไปที่หน้าสุดท้ายแต่ก็ยังไม่เห็นชื่อของหลิวอิง เขาอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว คุณแน่ใจหรือว่านั่นคือหลิวอิง เสียงของเขาเบามากแต่ด้วยความสงสัยทำให้สถานที่ลงทะเบียนที่เงียบสงบแห่งนี้รุนแรงเป็นพิเศษ สายตาแปลกๆทีละคนอดไม่ได้ที่จะมองดูพวกเขาทั้งหมด หลิวอิงรู้สึกหน้าแดงและร้อนทันทีและก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็วน้ำเสียงของเธออ่อนลงแอและอ่อนลง ฉันชื่อหลิวอิงทำไมไม่มี จอบอ เธอรีบเปิดกระเป๋าเดินทางและส่งจดหมายตอบรับที่ได้รับเมื่อวานนี้ไปยังบลูเฮเวนลี่เจด ตัวอักษรทอด้วยไหมทอง จารึกไว้บน ที่อยู่วิทยาเขตของสาขาก็ถูกต้องเช่นกัน ใบหน้าของบลูเฮเวนลี่เจดตกตะลึงในทันใดมันแปลกนี่เป็นประกาศโรงเรียนสาขาของพวกเขาอย่างแท้จริง ทำไมไม่มีชื่อหลิวหญิงในแบบฟอร์มลงทะเบียน รอสักครู่นะครับถามได้บลูเฮเวนลี่เจดออกจากประโยคแล้วออกจากสถานที่ลงทะเบียน ส่วนที่เหลือของไบรท์โกนกาดฉันยังอยู่ในการสูญเสีย ไม่มีชื่อในแบบฟอร์มการลงทะเบียน เป็นไปได้อย่างไร เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ที่มีอารมณ์เพียงคนธรรมดาไม่ได้อ่อนแอกว่าเด็กในราชวงศ์ เก้าในสิบครั้งผ่านมาตรฐานการรับเข้าเรียน มีป้ายทอสีทองอีกใบอยู่ในมือ ตัวตนที่เป็นไปไม่ได้ถูกต้องถ้าคุณตรวจสอบไม่ได้ แน่นอนเร็วๆนี้ หลังจากที่แลนเทียนยูกลับมาแม้ว่าดวงตาของเขาจะเต็มไปด้วยความสับสน ขออภัยเราผิดพลาดคุณไม่ได้รับการคัดเลือกเลยโปรดกลับมา แต่เขาพูดอย่างเย็นชาซึ่งทำให้ลิวอิงรู้สึกได้โดยตรงตั้งแต่แรกเริ่ม เท้าเปียกโชกไปทั่วทั้งตัวเต็มไปด้วยความหนาวเย็นและอยู่กับที่ ในชั่วพริบตา จู่ๆอารมณ์ของหลิวอิงก็ไม่สมดุลน้ำตาเริ่มไหลในดวงตาของเธอ ทุกคนดูผิดหวังมากกัดริมฝีปากแล้วพูดว่า เป็นไปไม่ได้มันจะผิดได้ยังไง มันระบุชื่อของฉันอย่างชัดเจน และข้อมูลทั้งหมดของฉันเมื่อฉันสมัครเข้าร่วมรายการทั้งหมดได้มาตรฐาน ทำไมฉันถึงไม่อยู่ในรายชื่อสุดท้าย ใบหน้าของลิวอิงซีดและเธอชี้ไปที่หนังสือแจ้งการรับเข้าเรียนอย่างอ่อนแอบุ๊กเธอรู้สึกผิดมาก นักเรียนที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกทั้งหมดมองดูลิวอิงด้วยความเห็นอกเห็นใจความสงสัยและการเสียดสี ฉันควรจะเป็นใคร กล้าที่จะลงทะเบียนก่อน เดิมที มันเป็นแค่ของปลอม ในสายตาของนักเรียนในวัยเดียวกันที่เพลิดเพลินกับความโชคร้ายของคนอื่นลิวอิงลากกระเป๋าเดินทางหนักๆด้วยน้ำตาบนใบหน้าของเธอร่างกายของเธอรกร้างและภาพเงาของเธอก็ตกอยู่ใต้สายตาของทุกคนเล็กน้อย ซ้าย มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณอย่าอ่านอย่าอ่าน Blue Heavenly Jade ตบโต๊ะทุกคนกลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง ลงทะเบียนต่อไป แค่นั้นเอง เมื่อมองดูประกาศนี้ที่หลิวหยิงตกลงไป Blue Heavenly Jade รู้สึกไม่สบายใจอยู่ครู่หนึ่ง เป็นอะไรที่แปลกมาก เขาเพิ่งไปดูบรรทัดมาตรฐานต่างๆของเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ พวกเขาถึงมาตรฐานแล้วและถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทำไมไม่อยู่ในรายชื่อ วิทยาเขตสาขาชายฝั่ง ลานสำนักงานพร้อมสวนหลังบ้าน เสียงหัวเราะมากมายแผ่ซ่านเป็นครั้งคราว คราวนี้สำหรับเรื่องเด็กขอบใจมากพี่เซิงที่ช่วย บนม้านั่งหินแกะสลักจากแผ่นหินอ่อน ชายวัยกลางคนสวมสูทหรูหราและมีอารมณ์หนักแน่น ถือถ้วยชาอยู่ในมือสง่างามและสง่างามแสดงท่าทางเคารพในชา ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่เซิง ฉันเกรงว่าเด็กคนนี้จะต้องรอถึงปีหน้าจริงๆ ชายวัยกลางคนจ้องไปข้างหลังเขาและพูดว่า ยูยาเนอร์อย่ารีบร้อนที่จะเสนอชาให้คุณลุงเฉิงคุณยังต้องการให้ฉันสอนเรื่องแบบนี้หรือไม่ ข้างหลังเขามีเด็กผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาซึ่งมีอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น เป็นเพียงว่าเด็กผู้ชายถูกเปรียบเทียบกับคนรอบข้าง แต่มีอารมณ์เย็นชา ลุงเซิงโปรดใช้ เด็กชายรีบเดินไป เดินไปนั่งตรงข้ามกับพ่อของเขาชายวัยกลางคนสวมกรงเล็บมังกรรินชาด้วยความเคารพ เฉิงฉือเจ้พยักหน้าเล็กน้อยและมองที่เด็กชายด้วยความพึงพอใจ อย่าลืมเตือนคุณสองสามคำ ก่อนที่ฉันจะเข้าร่วมไร้กลกาฉันมีมิตรภาพกับพ่อของคุณและฉันถือว่าเป็นผู้อาวุโสของคุณ มีบางคำที่ฉันอยากจะเตือนคุณว่า เมื่อคุณเข้าสู่โรงเรียนกลุ่มจักรพรรดิอย่ายังคงถือองค์การนายน้อยราคาแพง นี่ไม่ใช่ชุดสูทคุณน่าจะรู้ว่ามันหมายถึงอะไร เฉิงฉือเจ้จิบชาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในตัวเอง และเหลือบมองที่เด็กชายซึ่งพยักหน้าอย่างหนัก พี่เซิงไม่ต้องกังวลหยวนเอ๋อเป็นคอนะมีเหตุมีผลตั้งแต่เด็กและรู้วิธีที่จะทำ ลินคอรู้สึกในขณะนี้ชายได้เบ่งบาน ไม่ค่อยมีคนในประเทศ หากคุณสามารถเข้าสู่ Royal Family School ได้คุณสามารถเข้า Royal Family School ได้เพียงครอบครัวเดียวเท่านั้น และเขาลินคอ เพียงแค่เป็นผู้เฒ่าที่ร่ำรวยเขาสามารถหาลูกชายของเขาได้โดยไม่ยาก ขอบคุณเฉิงฉือเจ้หนึ่งในหัวหน้าผู้รับผิดชอบโรงเรียนชายฝั่งทำให้เขาคุ้นเคยกับเขาจากการปีนเขาโดยบังเอิญเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว พี่เซิงโปรดดูแลมันแค่ครอบครัวของฉันยวนเนอร์ครอบครองรายชื่อเด็กผู้หญิงที่ชื่อลิวอิงจะเกิดอะไรขึ้น ลินคอยังคงกังวลเล็กน้อย ท้ายที่สุดมันเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสม เมื่อคุณแทงออกไปแล้วจะมีปัญหาใหญ่อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม หลังจากฟังคำมั่นสัญญาของเฉิงฉือเจ้ เขาไม่มีอะไรต้องกังวล อย่ากังวลไปเลย brother ผู้เฒ่าหลินฉันคือเซิงสือเจียที่หัวหน้าโรงเรียนสาขาอยู่แล้ว สาวน้อยในหมู่บ้านชาวประมงแม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจแต่ก็ไม่มีที่ไหนเลยรายงานเจ้าคิดว่าตัวเองโชคร้ายเท่านั้น บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ภายใต้ความมืดมิดอันเรืองรอง เงาที่โดดเดี่ยวอ่อนโยนและน้ำตากลอลากกล่องของขวัญหนักๆกำลังเดินกลับบ้าน หลิวอิงกำลังจะพังทลาย น้ำตายังคงไหล เธอไม่รู้จะอธิบายให้แม่ซูซูฟังอย่างไร เธออยู่หน้าหมู่บ้านเมื่อวานนี้ เธอบอกว่าเธอประสบความสำเร็จในการคัดเลือกเข้าสู่วิทยาลัยอิมพีเรียล วันนี้บอกไปไม่ถูกเลือกเลยเพราะอีกฝ่ายทำผิด แม่สู้สู้คนหนึ่งพาเธอไปมหาวิทยาลัย ในวัยเด็กเธอยังเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อและเธอก็ถูกเพื่อนบ้านจับจ้องในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ มันไม่ง่าย มีโอกาสที่จะหายใจออก ตอนนี้กลายเป็นเรื่องตอลกอ เฮ้ นั่นเสี่ยวอิงผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เหรอ เห็นหลิวหญิงกลับมาอย่างกระทันหัน และชาวประมงในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่พลุกพล่านบนชายหาดก็อดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันด้วยความสงสัย วันนี้เธอไม่รายงานเหรอ มีอะไรเหลือหรือเปล่ากลับไปเอาไหม ฉันดูเหมือนไม่ชอบยังไงละแม้แต่กล่องของขวัญก็ถูกกลับกลับมา ตามทีมประมงเชอสุซึ่งบังเอิญกลับมาเห็นว่าลูกสาวของเธอลิวอิงกลับมาแล้วและเธอก็อดไม่ได้ที่จะละทิ้งสิ่งที่ถืออยู่อย่างรวดเร็ว หลังจากลงจากเรือประมงเขาก็รีบไป ไปกันเถอะไปดูด้วย กลุ่มผู้สูงอายุจากหมู่บ้านประมงหันมามองตาม ดูเหมือนจะพร้อมที่จะถามคำถามและใส่ใจเกี่ยวกับสภาพของหลิวอิง อันที่จริงก็อยากไปดูค่ะถ้ามีรายการดีๆ เมื่อวานฉันได้เรียนรู้ว่าหลิวอิงมีบ้านลูกสาวและเธอได้รับเลือก ในหัวใจของพวกเขา ฉันรู้สึกอิจฉาซึ่งเป็นที่ไม่พึงประสงค์มาก ตอนนี้ฉันหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับหลิวอิง ฉันรู้สึกสบายใจ ทำไมหลานเราเก่งจัง ทุกคนในหมู่บ้านต้องยกนิ้วให้ตลอดช่วงวัยเด็ก และหลิวอิงก็เป็นหมาตัวเล็กๆที่ไม่มีพ่อทำไมเธอถึงได้รับเลือก หลานชายของเราอะไรจะแย่ไปกว่าเธอ ซูซูเดินไปหาหลิวอิง ตอนนั้นเองที่ลูกสาวของฉันเต็มไปด้วยน้ำตา เธออดไม่ได้ที่จะรีบหยิบทิชชู่ออกมา เช็ดหน้าอย่างเป็นทุกข์แล้วถาม เสี่ยวหญิงคุณเป็นอะไรทำไมคุณถึงร้องไห้แบบนี้ อัญญประกาศคู่ มาบอกแม่ว่าแม่มาแล้ว เชอสุยื่นมือของเธอออกและกอดหลิวอิงไว้ในอ้อมแขนของเธอแล้วตบหลังเธอเบาๆอย่างสบายใจ คนในหมู่บ้านชาวประมงมีมากขึ้นเรื่อยๆ รวมตัวกัน เมื่อเห็นคนครึ่งหนึ่งในหมู่บ้านชาวประมงก็รวมตัวกัน หลิวอิงอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่หยุดไม่รู้จะพูดยังไงดีกัดริมฝีปากของเธออย่างดื้อรั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองร้องไห้ แม่สู้ๆ หลายปีมานี้ยากเกินกว่าจะปล่อยให้แม่เคี้ยวลิ้นลับหลังเพราะงานของเธอ หลิวอิงแซงทำเป็นผ่อนคลายแซงทำเป็นว่าไม่มีอะไร แม่ครับผมสบายดีแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมลืมไปฉันจะพักหนึ่งคืนเมื่อฉันกลับมา และฉันจะกลับไปโรงเรียนสาขาในวันพรุ่งนี้ ฉันได้ยินสิ่งนี้ ทำไมฉันถึงยังคิดเรื่องนี้อยู่ ฉันแค่ร้องไห้และไม่รู้สึกละอาย เชอซูใบเหลือบมองไปที่มันจับมือลูกสาวของเธอหลิวอิงและเดินกลับบ้าน ไม่มีใครสังเกตเห็น มีร่องรอยของความกังวลในดวงตาของเธอ เมื่อมองไปที่การจากไปของหลิวอิงคนหนุ่มสาวและคนชราในหมู่บ้านชาวประมงอดไม่ได้ที่จะสงสัยในสายตาของพวกเขา ลืมที่จะเอาอะไร ในความประทับใจของพวกเขาหลิวอิงไม่เหมือนคนที่ร้องไห้เพราะเรื่องเล็กน้อย ในเรื่องนี้มันต้องมีอะไรอีกแน่ๆ กลับบ้าน เป็นบ้านธรรมดาสองชั้น เชอสูวางกล่องของขวัญไว้ในตู้เสื้อผ้าของหลิวอิงพับเสื้อผ้าไว้ข้างในอย่างเรียบร้อยและเป็นระเบียบเรียบร้อย และวางไว้ข้างๆราวกับว่าพวกเขาจะไม่หยิบมันออกมาอีกเลย มีความตื่นตระหนกในดวงตาของหลิวอิงและเธออดไม่ได้ที่จะเปิดปากและพูดว่า แม่คุณกำลังทำอะไร พรุ่งนี้ฉันจะกลับไปที่โรงเรียนสาขา คุณกำลังทำอะไร ใช่ เชอสุหันหูหนวกไปที่หูพับเสื้อผ้าทั้งหมดแล้วประกอบเข้าด้วยกัน นี่คือตอนที่เธอกอดหลิวอิงด้วยใบหน้าที่ลำบากใจ ฉันเป็นแม่นายฉันยังไม่รู้จักเธอเลยมาคุยเรื่องที่เกิดขึ้นกันเถอะ เมื่อเห็นดวงตาของหลิวอิงก็ชื้นอีกครั้ง เชอซูยูกล่าวอย่างอบอุ่น แม่รู้ว่าคุณไม่อยากพูดต่อหน้าเพื่อนบ้านเพราะกลัวว่าแม่จะโดนพวกเขาหัวเราะเยาะอีก ไม่ต้องคิดเรื่องแม่หรอกตราบใดที่ลูกยังสบายดีก็ไม่เป็นไร ความรักของแม่เป็นที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เธอเป็นคนเสียสละและกล้าหาญสองคำของเชอสุ ดูเหมือนว่าจะสัมผัสก้นของหัวใจของลิวอิงในทันทีในสถานที่ที่นุ่มนวลที่สุดจู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาราวกับเขื่อนที่มีตลิ่งแตกหัวหัวกำลังไหลลงมาและเชอซูแมนกอดมือแน่นเชอซูแมนร้องไห้เสียใจแม่แม่ฉันไม่ได้ถูกเลือกให้เข้าเรียนในอิมพีเรียลคอลเลจเลย พวกเขาบอกฉันว่าพวกเขาทำผิดพลาด ฉันถูกกำจัดถูกกำจัดแม่ เรียกคืนเมื่อลงทะเบียนสถานที่ สายตาเยาะเย้ยของคนรอบข้างและฉากเยาะเย้ยของทุกคนที่เรียกตัวเองว่าเด็กป่าโดยไม่มีพ่อตั้งแต่วัยเด็กในหมู่บ้านชาวประมง ยิ่งเธอร้องไห้หลิวอิงก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น เธอยังคงพูดขอโทษ แม่ครับมันเป็นความผิดของผมทั้งหมดฉันเองที่ทำให้คุณต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีแล้ว ฉันเองฉันเอง ฉันไม่ดีฉันขอโทษแม่ ฉันต้องการเข้าวิทยาลัยอิมพีเรียล ในอนาคตฉันจะสามารถหายใจออกต่อหน้าทุกคนได้ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ไม่โทษคุณตราบใดที่คุณปลอดภัยมันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ห้องนอนในบ้านของชาวประมงธรรมดา แม่และลูกสาวกอดกันและคืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว เป็นวันที่สองหลิวอิงลากคำนับอย่างหนักและเดินออกจากบ้าน หากปราศจากสำนักจักรพรรออาแล้ว เธอสามารถเรียนต่อให้จบได้ ทั้งที่เทียบกันไม่ได้ และจะต้องไม่เสียแม่ไปหลายปีลุกขึ้นโลกความมืดเพื่อหาเงินไปเรียน แค่ เมื่อเธอเดินออกไปทางเดียวจากหมู่บ้านชาวประมง เธอรู้สึกว่าวิธีที่ทุกคนมองเธอในวันนี้เปลี่ยนไป ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มจางๆที่อธิบายไม่ได้และดวงตาของเธอก็มีการเสียดสีเช่นกัน รสชาตินี้ ลิวอิงรู้สึกอึดอัดมาก เธอไม่รู้ว่าทำไม เขารีบเดินออกจากเส้นทางนี้อย่างรวดเร็ว คุณคงเคยได้ยินว่าลิวอิงผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รับเลือกเลย เมื่อวานเท่าจังโทรไปถามถึงหลานชายที่รับไว้ ใช่ผู้หญิงคนนี้โกหกเรามันไม่อาย หญิงชราหลายคนจากหมู่บ้านชาวประมง หลังจากที่เงาของหลิวหญิงจากไป กอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงร้องเจ๊กเจ๊กทวิตเตอร์ยังคงพูดต่อไป นอกหมู่บ้านประมง ลิวอิงที่กำลังรอรถบัสทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเยาะเย้ยผิดปกติ โอ้เด็กผู้หญิงคนนี้ใช่หรือไม่หลิวอิงคนนี้กำลังจะกลับไปที่โรงเรียนกลุ่มจักรวรรดิใช่หรือไม่ เงียบไปเลยตอนนี้พวกเขาเป็นนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาของกลุ่มจักรวรรดิแล้ว และพวกเขาก็มีเกียรติอยู่ห่างจากผู้อื่น หญิงวัยกลางคนหลายคนที่ไปทะเลเดินผ่านพวกเขาอย่างภาคภูมิใจ นักเรียนเตรียมอุดมการณ์กลุ่มจักรวรรดิแบบไหน ผู้หญิงคนนี้มีเรื่องโกหกมากมาย แค่ไม่ได้รับการคัดเลือกให้ฉันบอกคุณ จริง ๆ มันเป็นอย่างนั้น พีมากกว่า พวกเขารู้มานานแล้ว เกิดอะไรขึ้น หลายคนร้องเพลงหน้าเหลืองบางคนร้องเพลงหน้าดำร่วมมือกันและเดินผ่านด้านหน้าอย่างจงใจทำให้หลิวหญิงน่ารังเกียจ ในชั่วพริบตา เมื่อคนเหล่านี้จากไปหลิวอิ่งดูเหมือนจะหมดเรี่ยวแรงและอารมณ์ของเธอก็พังทลาย เธอเอามือปิดหน้านั่งยองๆกับพื้นแล้วร้องไห้อย่างขมขื่น ทำไม ทำไมในวัยเด็กถึงเป็นแบบนี้เสมอ ฉันทำอะไรผิด น้ำตาหยุดไหลไม่ได้และไหลอาบแก้มฉัน อกหัก เธอร้องไห้ทันทีและกลายเป็นคนน้ำตาไหล แน่นอนว่าในเวลานี้ เงาในชุดขาวยืนเอามือข้างหลังยืนข้างหลิวหญิงจากอากาศบางๆพูดอย่างเฉยเมย ฉันไม่เคยเข้าใจมนุษย์ผิดและครั้งนี้ก็ยังไม่มีข้อยกเว้น ลุกขึ้นมาดูกันเถอะ หลิวหญิงก็เงยหน้าขึ้นในความงุนงง ดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยน้ำตา ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ดูเหมือนนะว่าเธอจะได้เห็นมัน ผู้หญิงชุดแดงที่คล้ายกับเธอโดยมีกู่ฉินอยู่บนหลัง บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ห้องรับรองวิทยาเขตสาขาชายฝั่ง หลิวอิงก้มศีรษะลงดวงตาของเธอดูขี้อายและด้วยความอิจฉาเธอจึงเล็งไปรอบๆสภาพแวดล้อม เธอมาที่นี่เป็นครั้งแรก ถ้าก่อนหน้านี้ เธอได้รับการยอมรับ ไม่เป็นไร หลิวอิงมองไปทางชูลิงเซียวเป็นครั้งคราวหลับตาลงเล็กน้อยเพ่งความสนใจไปที่ชูลิงเซียว เธอรู้สึกสับสน ชูลิงเซียวทำไมคุณถึงพาเธอมาที่นี่ เธอถูกกำจัดแล้วจะมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร โรงเรียนกลุ่มจักรพรรออะแม้ว่าจะแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไป แต่ก็เป็นไบรท์โกนกะที่ได้รับการอนุมัติเป็นพิเศษจากด้านบนและรับผิดชอบโรงเรียนสาขา ไม่มีใครจะใส่อากาศมากเกินไปกับคนธรรมดา ฉันได้ยินผู้หญิงที่ชื่อลิวอิงครั้งสุดท้ายที่นี่ ใบหน้าของบลูเฮเวนลี่เจสะดุ้งอย่างกระทันหันและเขาก็โยนสิ่งที่อยู่ในมือของเขาลงไปและรีบไปที่ห้องรับแขก หลังจากที่หลิวอิงจากไป เขาคิดเกี่ยวกับมันแต่ไม่สามารถเข้าใจได้อารมณ์ของคนธรรมดานั้นสูงมากแอร์ละมันอยู่เหนือเส้นมาตรฐานมาก เป็นไปไม่ได้ที่จะรวมอยู่ในรายการ ไม่มีสิทธิ์สำหรับเธอ ต่อไป เขาค้นพบ ในรายชื่อผู้เข้ารอบมีชื่อเพิ่มเติมของเด็กชายผู้มั่งคั่ง หลินหยวน แต่เขาได้ค้นหาผ่านรายการทั้งหมด และแม้แต่ตัวกรองสองสามตัวแรกก็ไม่มีชื่อดังกล่าวเลย ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว ไปที่ประตูหลัง เด็กชายผู้มั่งคั่งคนนี้ชื่อลินยูอันอยู่ในรายชื่อที่เดิมเป็นของลิวอิงและมีเพียงคำอธิบายนี้เท่านั้นที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมลิวอิงจึงได้รับการแจ้งการรับเข้าเรียน แต่เธอไม่อยู่ในรายชื่อ ผู้พิทักษ์ชุดสดใสที่สง่างาม ตั้งแต่สมัยจักรพรรดิหมิงมีองค์กรบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดซึ่งปิดกั้นคนชั่วที่หลบภัยโดยเฉพาะและยอมรับการกระทำผิดและฆ่าคนร้ายที่ทรยศ อย่าทนต่อการเล่นพรรคเล่นพวกใดๆ วันนี้เรื่องไร้ยางอายเช่นนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้ทำให้บลูเฮเวนลี่เจ็ดรู้สึกหมองคล้ำบนใบหน้าของเขาจริงๆ เขาอาจเดาได้ว่าใครเป็นใคร หรือหนุ่มชุดขาวที่มากับหลิวอิง จะไม่มีการระบุชื่อ ต้องพอบรองทูตของเฉิงฉือเจ้จินบลูเฮเวนลี่เจ็ดเปิดปากและพูดว่า พวกท่านรอสักครู่ข้าเพิ่งบอกรองทูตเซิงว่าเขาจะมาในไม่ช้าหลิวอิงหน้าแดงไม่กล้าเงยหน้าขึ้นและกระซิบอืมเซิงรองทูตเรียกได้ว่าเป็นคนตัวใหญ่มากหลิวอิงดูเหมือนกระสับกระส่ายเล็กน้อยและท่าทางของเธอก็ถูกยับยั้งมากขึ้น ฉากนี้ทั้งหมดอยู่ในสายตาของบลูเฮเวนลี่เจ็ดแต่เขามองไปที่ชูลิงเซียวซึ่งยังคงปิดตาของเขาด้วยความสงสัยเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา น้องคนนี้ดูเหมือนง่ายมาก ร่างกายหมิงหมิง ไม่มีมหายใจของ martial artist เป็นเพียงคนธรรมดาแต่เมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้เขาสามารถรักษาจิตใจที่สงบและไม่สะทกสะท้านตั้งแต่ต้นจนจบ ชัดเจน แม้ว่าเขาจะไม่สามารถพิจารณาได้ว่าใครอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบจีนในปัจจุบัน แต่เขาคือปรมาจารย์ martial ดาวบวกกับคำว่าไบรท์โกนกาดและพารากอนก็อยู่ที่นี่ และจะไม่แสดงความลึกของความลึกลับที่ลึกซึ้งเช่นนี้ ที่บลูเฮเวนลี่เจ็ดลังเลเปิดปากและพูดว่า รองทูตของเฉิงจะมาโปรดพูดอย่างระมัดระวังสิ่งที่ไม่ควรพูดดีกว่าที่จะไม่พูด ประโยคนี้ไม่ใช่สำหรับลิวอิงแต่เป็นการเตือนความจำพิเศษให้กับชูลิงเซียวบลูเฮเวนลี่เจ็ดก็ใจดีเช่นกัน หลังจากนั้นเฉิงฉือเจ้เป็นหนึ่งในหัวหน้าผู้รับผิดชอบวิทยาเขตชายฝั่ง เขายังเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยในไบรท์โกนกาดห่างเพียงก้าวเดียวก็สามารถมุ่งสู่พารากอนได้ สิบนาทีผ่านไป เห็นคนยังไม่มา นี่คือไบรท์โกนกาดของยามเฝ้าบ้านปกป้องประเทศหากคุณเป็นคนหนึ่งที่เผชิญหน้าคนธรรมดาสองคนโดยไม่มีมือทำท่าต่ำๆได้อย่างไร ในสายตาของบลูเฮเวนลี่เจ็ดมีการกอดคำขอโทษเล็กน้อย รอสักครู่ฉันจะไปดู ลานสำนักงานโบราณเฉิงฉือเจ้หนึ่งในหัวหน้าผู้รับผิดชอบโรงเรียนสาขาชายฝั่งกำลังยุ่งอยู่กับการเขียนประกาศการคัดเลือกสำหรับลินยูอันเองในเวลานี้ เนื่องจากเป็นรายการที่ถูกครอบครอง งานพื้นผิวยังคงทำอยู่ เอาไปสิพรุ่งนี้ฉันจะพาไปเฉิงฉือเจ้ยื่นคำร้องให้ลินยูอัน ดูเหมือนนะว่าในโรงเรียนกลุ่มจักรพรรดิชายฝั่งตราบใดที่เขาก้าวไปข้างหน้าก็ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ มองไปที่ลินยูอันที่สวมเสื้อผ้าราคาแพงและมีอารมณ์ดี น้ำเสียงเบาและฉันก็อย่าลืมเตือนฉันอีกครั้ง พรุ่งนี้สวมให้ง่ายกว่านี้นายน้อยของคุณจะต้องมาบรรจบกันอย่างมีสไตล์ เข้าใจไหม ลินยูอันพยักหน้าอย่างจริงจัง แต่ฉันอารมณ์เสียมาก คนแก่คนนี้มีคำพูดมากมาย แค่สมัครเรียนไม่ใช่เหรอ อะไรที่ยอดเยี่ยมมากคุณคิดว่านายน้อยคนนี้จะเรียนศิลปะการต่อสู้เพื่อเข้าสู่กลุ่มจักรพรรดิหรือไม่ เรียนรู้สิ่งนั้น เหนื่อยแค่ไหน วิธีที่ปลากลายเป็นมังกร ไม่ใช่แค่เข้ากลุ่มราชวงศ์ นายน้อยผู้นี้ไม่ใช่การแสวงหาระดับสูงเกินไป ตราบใดที่ฉันครอบครองตระกูลหลินและนำตระกูลหลินไปสู่อีกระดับหนึ่ง ตอนนี้ใช้โอกาสนี้เข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆกับราชวงศ์อิมพีเรียลแคปิตอลสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วหาเหตุผลที่จะลาออก ส่วนหลิวอิงนั้น ลินยูอันหายใจเข้าอย่างเย็นชาในใจและพึมพำกับตัวเองอย่างดูถูก นายน้อยคนนี้ไม่ถึงเส้นมาตรฐาน แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งทำลายหญิงสาวจากหมู่บ้านชาวประมง ยังคงคิดที่จะเป็นยักษ์ในหมู่ผู้ชาย คุณด้วย สูงส่งแอและอ่อนน้อมถ่อมตน ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันจะไม่หาย ลินคอเป็นพ่อ เมื่อเห็นประกาศรับสมัครซึ่งเป็นของโรงเรียนกลุ่มจักรพรรดิและทอด้วยผ้าไหมสีทอง ในที่สุดก็เขียนชื่อลูกชายของเขาลินยูอันและหัวใจของฉันก็เต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจในทันที ทางนี้ไม่ว่าในที่สุดลูกชายจะสามารถเป็นสมาชิกของทีมราชวงศ์ได้หรือไม่ ตราบใดที่เขาสามารถเข้าไปมันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาครอบครัวหลินมากกว่าอันตราย เพียงแค่นั้น บลูเฮเวนลี่เจ็ดมาแล้ว เขายืนอยู่นอกลานสำนักงานและกล่าวด้วยความเคารพ รองทูตเซิงสองคนในห้องโถงต้อนรับรออามาครึ่งชั่วโมงแล้ว ถ้าเสร็จแล้วก็ไปดูกันก่อน ใบหน้าของลินคอตกตะลึงเขินเล็กน้อยเพราะเรื่องของพวกเขา เขาจึงเลื่อนคนที่เฉิงฉือเจ้ไม่เคยเห็น เขาลุกขึ้นและกล่าวขอโทษ พี่เซิงเนื่องจากวันนี้คุณยังมีคนอยู่ งั้นพวกเราพ่อลูกก็จะจากไป วัสดุเฉิงฉือเจ้โบกมืออย่างเฉยเมยและปล่อยให้แลนเฮเวนลี่เจ็ดไปก่อนเขาจะมาทันทีแล้วโบกมือให้พ่อและลูกชายของลินคออย่าใจร้อนที่จะนั่งลง พูดอย่างเฉยเมย ไม่เป็นไรแค่เด็กสาวในหมู่บ้านชาวประมงชื่อหลิวอิง ชายหนุ่มแปลกหน้าปรากฏตัวจากที่ไหนสักแห่งและพาเธอมาหาฉัน พีมากกว่า ลินคอพ่อและลูกชายอดตกใจไม่ได้และมองหน้ากันอย่างกังวล เพื่อไม่ให้สงสัยพวกเขา ครอบครองรายการในขณะนี้ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเด็กหนุ่มจะทำอะไรได้ เฉิงฉือเจ้ปล่อยประโยคโดยไม่ตั้งใจจับมือคนข้างหลังและออกจากสำนักงานด้วยความมั่นใจในลานบ้าน คุณนั่งก่อนเถอะครับผมจะรีบกลับมา ดูที่นี่ ลินคอถอนหายใจเล็กน้อยด้วยความโล่งใจ เหมือนกัน เด็กสาวในหมู่บ้านชาวประมงในหมู่บ้านชนบทจะมีผู้สนับสนุนแบบไหนการเล่าโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพวกเธอเต็มไปด้วยความกระฉับกระเฉงที่บ้าน อยากจะเข้ามาหาคำอธิบายกลับไป ท่านพ่อมันไม่น่าจะเป็นอะไรใช่ไหม มีเพียงเขาและพ่อเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ในลานบ้านโบราณลินยูอันมองไปรอบๆเพราะเขาเป็นเพียงคนเดียวเด็กชายที่อายุครบ สิบแปด ปีเห็นเจ้าของรายชื่ออาชีพและมาหาเขา ฉันยังคงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ลินคอจิบชาสัมผัสประสบการณ์หลายๆอย่างผู้คนที่มาที่นี้ในสไตล์แบบโรงเรียนเก่า น้ำเสียงนั้นสงบมากแล้วพูดว่า ยวนเอ๋อไรทำไมเจ้าถึงตื่นตระหนกข้าไม่ฟังท่านลุงเซิงเจ้าพูดอย่างนั้นหรือ เขาจะกลับไป บทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด เขาเฉิงฉือเจ้เป็นใคร รองผู้พิทักษ์ไบรโกนผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศที่อยู่ห่างจากสุพรีมเรียมเพียงหนึ่งเก้าชิปอินชาร์ตหนึ่งในสิบโรงเรียนของจักรวรรดิในสายตาของคนธรรมดานั่นคือพระเจ้า นั่นคือภูเขาที่ผ่านไม่ได้ เมื่อถึงคราวของเด็กน้อยที่ไม่รู้จักความใหญ่โตของสวรรค์และโลก รีบวิ่งไปที่ห้องรับแขกของโรงเรียนสาขาชายฝั่งของเขา และวางหิ้งเพื่ออธิบาย มันไร้สาระ เฉิงฉือเจ้มาถึงห้องรับแขกด้วยสายตาที่ไม่แยแสและมองไปทางชูลิงเซียวเล็กน้อยจัดเสื้อผ้าของเขาเอามือไปข้างหลังความรู้สึกของชายร่างใหญ่ใบหน้าดูถูกเหยียดหยามน้ำเสียงพูดอย่างเกียจคร้าน คุณเป็นเด็กที่กำลังมองหาฉัน พูดมาจะทำอะไรกับฉันได้ แล้วนั่งตรงข้ามกับชูลิงเซียวอย่างไม่ถูกรบกวน มีเพียงโต๊ะประชุมระหว่างคนทั้งสอง แต่เห็นได้ชัดว่าเฉิงฉือเจ้รู้สึกเหมือนกำลังมองลงมาดวงตาของเขาเร่าร้อนจ้องมองไปข้างหน้าราวกับว่าเขาสามารถมาที่ห้องรับแขกเพื่อพบกับชูลิงเซียวได้มันช่างหรูหรามาก อาจเป็นคำพูดของเขา ว่ากันว่าเร็วกว่าสิบวินาที ห้องรับแขกมันยังคงเงียบ ชูหลิงเซียวหลับตาลงและสงบลงโดยไม่มีการตอบสนองใดๆดูเหมือนว่าเขาไม่ต้องการคุยกับเฉิงฉือเจ้ ไม่มากจนไม่อยาก เป็นการดีกว่าที่จะบอกว่าคุณไม่ผ่านการรับรอง หน้าตาของความไม่รู้นี้ เมื่อตกลงไปในดวงตาของเฉิงฉือเจ้มันเป็นประกายระยิบระยับเป็นพิเศษ และมีคำใบ้ของความบูดบึ้งในน้ำเสียง เจ้าหนูหญิงทนงข้าเข้าใจแต่เจ้าควรจะโชคดีที่ได้เผชิญหน้าด้วยตัวเอง ไม่ใช่ราชวงศ์ไม่เช่นนั้นคำพูดของเจ้าจะถูกตบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เร็วเข้านี่มันเกิดอะไรขึ้นฉันไม่มีเวลามาเสียเวลากับคุณแล้ว หากคุณไม่ได้มาจากไบรท์โกนกาดคุณจะไม่สามารถยิงคนธรรมดาได้ มิฉะนั้น เด็กเหลือขอไร้ขนตัวเล็กๆกล้าที่จะเมินและดูถูกฉันเฉิงฉือเจ้หยกฟ้าสวรรค์ยืนอยู่ข้างเขาขมวดคิ้วเล็กน้อย โอ้ น้องคนนี้ หากคุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดี กิจการของลิงวี่อิงอาจฟื้นตัวได้ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นพรที่จะไม่โกรธรองทูตเซิงอย่างสมบูรณ์ แต่ประโยคแรกของชูลิงเซียวด้วยน้ำเสียงที่ตั้งคำถามทำให้ผิวพรรณของบลูเฮเวนลี่เจ็ดเปลี่ยนไปในทันทีและเขาก็ผงะไป คุณสามารถช่วยตัวเองและเพิ่มในรายการที่ควรเป็นของลิวอิงเฉิงฉือเจ้ก็ผงะไปก่อนคนธรรมดาตัวเล็กกล้าตามเขาพูดอย่างนั้นเหรอ คุณทำผิดหรือเธอไม่ได้รับเลือกให้เข้าเรียนในราชสำนักของฉันเลย เธออยู่ที่ไหน เขามองไปที่การจ้องมองของชูลิงเซียวอย่างติดตลก ผมมาหาคุณได้นะสถานะผมตกต่ำไปแล้ว เจ้าหนูโกรธมากในฐานะคนที่เข้ามาฉันยังเข้าใจแต่ฉันต้องเห็นเกียรติและความต่ำต้อยด้วย ความหมายของคำพูดของเฉิงฉือเจ้ มันชัดเจน ฉันเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบวิทยาเขตชายฝั่ง เด็กของคุณเป็นเพียงคนธรรมดาอย่าไร้ยางอาย แน่นอนว่าเขายังไม่เสร็จ ประโยคต่อไปของชูลิงเซียวได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่เช่นนั้นเจ้าหัวหน้าผู้ควบคุมโรงเรียนสาขาชายฝั่งก็ไม่จำเป็นต้องประพฤติตัว ตรงจุดบลูเฮเวนลี่เจ็ดตกตะลึง แสงม่านตาของเฉิงฉือเจ้หยุดนิ่งครู่หนึ่งจากนั้นราวกับว่าเขาได้ยินเรื่องตลกที่โง่เขลาที่สุดในชีวิต นั่งอยู่ที่นั่นทั้งคนก็หัวเราะอย่างเต็มที่เต็มไปด้วยการเยาะเย้ยและล้อเล่น เจ้าหนูเจ้าเป็นจริงๆ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าเป็นใคร ฉันเป็นใครอีกแล้วบลูเฮเวนลี่เจ็ดยังคงส่ายหัวอย่างลับๆ เต็มไปด้วยความผิดหวัง ฉันคิดว่ามันควรจะเป็นพื้นหลังเล็กน้อย แต่ไม่คิดว่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้ โง่ยิ่งกว่ามึนงง เขายังคงต้องการที่จะพูดสิ่งดีสิ่งดีสองสามอย่าง อาจจะลิวอิงสาวน้อยผู้ถูกเลือกจริงๆ ฉันโกรธเฉิงฉือเจ้และไม่มีโอกาส นั่งข้างๆ ลิวอิงที่ไม่กล้าพูดออกมาในที่สุดก็เข้าใจว่าทำไมชูลิงเซียวถึงพาเธอมาที่นี่ เดิมทีที่จะคัดเลือกเข้ารายการ แต่คุณ คุณไม่ล้มเหลวในการเลือก มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะสร้างปัญหาเช่นนี้ อย่างไม่มีกำหนด ลิวอิงหน้าแดงและมีความกล้าหาญเธอรีบดึงขอบเสื้อผ้าของชูลิงเซียวด้วยมือเล็กๆก้มศีรษะลงและพูดเบาๆว่าพี่ใหญ่เซียววี่อิงไม่ได้รับการคัดเลือกดังนั้นอย่าพูดอะไรเลย ไป ไปกันเถอะ ห้องรับแขกที่เงียบสงัด ก็มีเสียงร้องคร่ำครวญ ดวงตาของเฉิงฉือเจ้เย็นชาและเขาเหลือบมองลิวอิงอย่างแผ่วเบา โดยทันที มองไปที่ชูลิงเซียวด้วยความรังเกียจบนใบหน้ามุมปากของเขาขดขึ้นเล็กน้อยเต็มไปด้วยการเสียดสี เจ้าหนูได้ยินไหม สาวน้อยคนนี้พูดเองว่าเธอไม่ได้เลือก แล้วทำไมเธอถึงหลอกตัวเองล่ะ ชูลิงเซียวลืมตาขึ้นทันทีดวงตาของเธอเย็นชาและมองตรงไปที่เฉิงฉือเจ้ จริงๆ โทนจะเบา ราวกับดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้แกะฝักมาเป็นเวลานาน จู่ๆก็มีแสงสาดส่องออกมา ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกถึงอุณหภูมิของห้องรับแขกทั้งห้อง ดูเหมือนว่ามีความเย็นที่อธิบายไม่ได้ซึ่งทำให้ทุกคนตัวสั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ร่างกายของเฉิงฉือเจ้ก็สั่นไหวในทันที เธอไม่ได้รับการคัดเลือกจริงๆ หรือเธออยู่ในรายชื่อของเธอและถูกคนอื่นแย่งชิงไป ดูเหมือนว่าเธอจะถูกสาปแช่ง ใช่รายชื่อของเธอถูกครอบครองเกิดอะไรขึ้น แม้แต่เฉิงฉือเจ้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาพูดทุกอย่างในใจด้วยท่าทางที่ชั่วร้ายออกมา เฉิงฉือเจ้เป็นหัวหน้าในความดูแลของโรงเรียนสาขาชายฝั่ง ฉันจะให้รายชื่อใครก็ตามที่ฉันต้องการ ให้สาวหมู่บ้านชาวประมงผู้ต่ำต้อยเข้ามาและจ่ายเงิน ทำไมคุณไม่ให้ลูกชายของครอบครัวที่ร่ำรวย ความสำเร็จในอนาคตเปรียบได้กับชาวประมงตัวน้อย รอให้เขาฟื้นคืนสติ ทันใดนั้นก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ยังคงแสร้งทำเป็นผ่อนคลายด้วยน้ำเสียงที่ให้ความรู้ลุกขึ้นยืนห่างๆและเหลือบมองลิวอิงจากระยะไกลพูดอย่างเฉยเมย สาวน้อยโลกนี้ก็เหมือนกับโหดร้ายคนอ่อนแอจะอ่อนแอตลอดไปและโรงไฟฟ้าจะไม่ล้มง่ายๆจินตนาการเพียงอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ เว้นแต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่มีชื่อเสียง คุณทำได้แค่ยอมรับชะตากรรมของคุณ กล่าวว่าเขามองไปทางชูหลิงเซียวด้วยใบหน้าดูถูกเหยียดหยาม ยิ่งกว่านั้นเจ้าไม่ใช่ขุนนางของเขา สูงส่งแอและอ่อนน้อมถ่อมตนฉันไม่มองผ่าน ยังคิดที่จะปรากฏตัวให้เด็กผู้หญิงจากหมู่บ้านชาวประมงหรือไม่ เรื่องตลก ห้องรับแขกขนาดใหญ่ โดยทันที ฉันได้ยินแต่หลิวหญิงสะอื้นอย่างเจ็บปวด เธอก้มหน้าลงน้ำตายังคงไหลลงมาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและไม่เต็มใจ กลายเป็นแบบนี้ เธอไม่ได้ถูกกำจัดเลย รายการที่เป็นของเธอแต่เดิมเป็นของเธอ และถูกลักพาตัวไปโดยนายน้อยผู้มั่งคั่ง ทำไม เพียงเพราะเธอเกิดมาในความยากจน เธอจึงถูกลิขิตให้ต้องทนทุกข์กับความอยุติธรรมเช่นนี้ เซิง บลูเฮเวนลี่เจดลังเลที่จะพูด แต่ไม่สามารถทนได้อีกต่อไปขมวดคิ้วและตั้งคำถาม รองทูตเซิงถ้าเจ้าทำเช่นนี้จะดื้อรั้นมากหรือ ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ ดวงตาของเฉิงฉือเจ้ก็จ้องมองทันที หยกสวรรค์สีน้ำเงินจำตัวตนของคุณไว้อย่าพูดอะไรที่ไม่ควรพูด เรื่องนี้ โรงเรียนสาขาชายฝั่งของเขาซ่อนท้องฟ้าด้วยมือเดียว พูดยากจะกระจาย ข้างบน พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งนั่งอยู่ที่ฐานของกลุ่มจักรพรรดิจะเข้าไปแทรกแซงเรื่องเล็กน้อยของโรงเรียนสาขาเป็นการส่วนตัวหรือไม่เฉิงฉือเจ้เหลือบไปที่ชูลิงเซียวอย่างแผ่วเบาเยาะเย้ยในดวงตาของเขาและพูดอย่างดูถูก เจ้าหนูอย่าเพิ่งไป พี่ใหญ่ลืมเรื่องนี้ไปเถอะ ลิวอิ่งเช็ดน้ำตาดึงเสื้อผ้าของชูลิงเซียวลุกขึ้นยืนเหมือนชะตากรรมของเธอและเตรียมจะจากไป เพียงแค่นั้น เสียงสั่นเครือเข้ามา ลุงเซิงมิฉะนั้นเรื่องนี้ เรื่องนี้ถูกลืมไปแล้ว ชายคนหนึ่งที่มีรอยยิ้มแห้งๆสวมเสื้อผ้าราคาแพงและน่ากลัวเป็นสิบเด็กชายอายุแปดขวบยืนอยู่นอกประตูห้องรับแขก เขาไม่กล้าเข้ามาเขาลังเลอยู่นานรั้งตัวเองและเหลือบมองที่ชูลิงเซียวซึ่งนั่งอยู่ข้างในเขาตัวสั่นด้วยความประหลาดใจ รายการนี้ฉัน ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้ว บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้าพเจ้าได้สัมผัสถึงยักษ์ทั้งปวงในภาคเหนือ ราชวงศ์ รวบรวมเมืองหลวงโบราณของฉางอาน ลินยูอันสาบานว่าจะไม่เข้าไปในฉางอานอีกในชีวิตของเขาและเขาไม่อยากเห็นชายผู้น่ากลัวคนนั้นถ้าเขาฆ่าเขา โดยเฉพาะตอนนี้ทุกอย่างกำลังแพร่ระบาด ชูหลิงเซียว มันเป็นเจ้าของต้องห้ามของคุณหลุน คนที่ระงับจินลิ่งและกลายเป็นความหวาดกลัว แต่เขาไม่คาดคิดว่าเขาได้พบเขาอีกครั้งจริงๆ เขาเพิ่งถูกพ่อเรียกมาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นและทำไมลุงเซิงยังไม่กลับมา ฉันเห็นฉากดังกล่าว เขาตกใจแทบตายในจุดนั้นขาของเขานุ่มและร่างกายของเขาสั่นเทาหลังจากถือหน้าต่างไว้เป็นเวลานาน ในที่สุดเขาก็สามารถระงับความกลัวได้ แต่ถึงอย่างนั้น เขายังคงรู้สึกเสียวซ่าที่หนังศีรษะ ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และหัวใจของเขากำลังคร่ำครวญ เขาไปยุ่งกับมันทำไม ข้อห้ามสยองขวัญนี้ เขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับหญิงสาวในหมู่บ้านชาวประมงที่อยู่ในรายชื่อ หลานหลินทำไมคุณถึงมาที่นี่ เฉิงฉือเจ้หันกลับมาผิวพรรณเปลี่ยนไปขมวดคิ้วและตำหนิด้วยความไม่พอใจ เมื่อกี้นายพูดอะไรโง่ๆ นี่คือรายชื่อของคุณเหรอ ถ้าคุณไม่ต้องการมันใช่ไหม คุณพ่อรู้ไหม นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าเพิ่งตบหน้าเขาสิ ดวงตาของลินยูอันกระพริบไปทางซ้ายและขวาจ้องมองที่ชูลิงเซียวเป็นครั้งคราวรู้สึกหนาวสั่นโจมตีความรู้สึกราวกับสึนามิทำให้เขากลัวด้วยเหงื่อเย็นและอธิบายอย่างรวดเร็ว ถ้าอย่างนั้นลุงเซิงนั้นรายการคัดเลือกเป็นของคนอื่นฉันคิดอยู่นานแต่ฉันรู้สึกเศร้าอยู่เสมอฉันไม่ต้องการมันเลยจริงๆ คุณไม่ต้องพูดอะไร เสียงของเขาสั่นและเขากำลังจะร้องไห้อย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่เขาเหลือบมองที่ชุดขาวหลินหยวนรู้สึกว่าหัวใจของเขาถูกกระแทกเต็มไปด้วยความกลัวดวงตาของเขารีบร้อนเมื่อเขารับมันกลับเหงื่อเย็นเยียบอไหลออกมาบนหลังของเขา โอ้สวรรค์ปล่อยฉันไป ทำไมหลินหยวนถึงโชคร้ายนัก ฉันวิ่งเข้าไปในอ้อมแขนที่น่ากลัวอย่างยิ่ง หยกสวรรค์สีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆเขากำลังสับสน สถานการณ์คืออะไร ใบหน้าของเฉิงฉือเจ้โกรธใบหน้าของเขาเป็นสีฟ้าและเขากำลังจะตบเขาด้วยความโกรธ อย่างที่เขาพูดเมื่อกี้เขาได้ออกคำสั่งขับไล่แล้ว ตอนนี้สิ่งที่หลินหยวนพูด ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันทำให้เขารู้สึก หน้าหายเกลี้ยง มันฟุ่มเฟือยอย่างที่เขาพูดมาก่อนหรือเปล่า ไอ้สารเลว เฉิงฉือเจ้ตบโต๊ะอย่างโกรธจัดและดุ ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่เรื่องนี้ได้รับการตัดสินแล้วให้ฉันออกไปก่อน พีมากกว่า ถ้าเขายอม ความยิ่งใหญ่ของ Chief in Charge เป็นโรงเรียนสาขาชายฝั่งทะเลคืออะไร เขายกย่องผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของสภาพแวดล้อมสภาพอากาศ เขาควรจะเสียหน้าต่อหน้าคนธรรมดาทั่วไปหรือไม่ เห็นว่าลูกชายยังไม่กลับ ลินคอก็มาดูด้วยและทันทีที่เขาเดินออกไปนอกประตู เขาก็ได้ยินคำตำหนิที่รุนแรงของเฉิงฉือเจ้ พี่เซิงอะไรทำให้พี่โกรธขนาดนี้ ยังไม่ใช่ลูกที่ดีของคุณ เฉิงฉือเจ้สูดอากาศเย็นๆและนั่งลงอีกครั้งด้วยความโกรธ พ่อและลูกชายของตระกูลหลิน คุณถือว่าฉันเซิงฉีเจียเป็นใคร เดิมทีมันเป็นสิ่งที่น่าขายหน้าอย่างยิ่งเฉิงฉือเจ้ยังคงไม่เหมือนใครไม่ได้อยู่ต่อหน้าชูลิงเซียวเลยลิวอิ่งและทั้งสองยังคงอยู่ที่นั่นและพูดอย่างไร้ความปราณีว่าฉันจะเอาความต่ำต้อยเพื่อลูกชายของคุณ รายชื่อผู้หญิงในหมู่บ้านชาวประมงอิงจากมิตรภาพของเราในสมัยเด็กๆตอนนี้คุณถามลูกชายของคุณว่าเขาพูดอะไร ฉันได้ยินสิ่งนี้ หัวเล็กๆของหลิวหญิงก้มต่ำลงใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสูญเสีย น้ำตาไม่สามารถช่วยให้ไหลลงมาได้ ฉันไม่รู้ บูม ฉันเห็นลินคอโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าเคลื่อนตัวไปทางชูลิงเซียวโดยตรงคุกเข่าด้วยขาของเขาบนพื้นตัวสั่นอย่างเย็นชา ลิสสำหรับลูกชายของฉันไม่มีอีกแล้วได้โปรดยกโทษให้พวกเราในครั้งนี้ด้วย ฉันไม่ได้รอเฉิงฉือเจ้ซึ่งเต็มไปด้วยความสับสนกลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง ประโยคถัดมา ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นทันทีราวกับหนูที่กำลังหวาดกลัวผมเย็นเยียบอตั้งตรงและเขารู้สึกว่ามีหนามแหลมที่ก้นของเขา และเขาก็ลุกขึ้นจากตำแหน่งด้วยแปรงเพียงอันเดียว นาย ชู ได้โปรดยกโทษให้พวกเราในครั้งนี้ด้วย ในชั่วพริบตา คำพูดของชูโตะ ผู้ชมดูเหมือนจะมีลมหนาวพัดมาโดยเฉพาะการกัดลึกเข้าไปในไขกระดูก หยกสวรรค์สีน้ำเงินที่อยู่ด้านข้าง นึกถึงชื่อที่น่าสยดสยองในทันที ดวงตาเบิกกว้างทันทีสูดอากาศเย็นๆแค่รู้สึกตัวเดียวขนลุกไปหมด ไม่มีทาง ใบหน้าของเฉิงฉือเจ้ซีดเขาเดินถอยหลังไปหลายก้าวใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง จู่ๆบรรยากาศก็แปลกมาก มันเป็นความเงียบที่เย็นชา ผู้ชมตัวสั่นเกินคำบรรยาย ฉากนี้ ลิวอิ่งที่ยังคงร้องไห้อยู่ตอนนี้อ้าปากกว้างและตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง พี่ชาย ดูเหมือนนะว่าตัวตนจะรับมือได้ยากมาก คุณ คุณนี่มัน หนังศีรษะของเฉิงฉือเจ้มึนงงและลำคอของเขาก็ไม่ตื่นตระหนกเขาเกือบจะหายใจไม่ออกเขาคือชูหลิงเซียว เขาเป็นเจ้านายต้องห้ามของคุณหลุน ชูหลิงเซียว บลูเฮฟเวนลี่เจ็ดอ้าปากกว้างอย่างมึนงง เขาถูกพักงานในจินหลิง ไบรท์โกนกาดบรรพบุรุษเก่าสำหรับพวกเขาที่กว้างใหญ่เท่ากับทะเลและลุกขึ้นสู่ข้อห้ามคุณลุนของแลนด์อิมมอร์ทัลชูลิงเซียว ณ ขณะนี้ ผู้ชมในชุดขาวที่ตกตะลึงอยากรู้อยากเห็นสยองขวัญและวิตกกังวลค่อยๆลุกขึ้น มองไปทางเฉิงฉือเจ้อย่างเฉยเมย ฉันแค่ลืมแนะนำตัวสวัสดีฉันชื่อชูหลิงเซียว คำว่าตกเฉิงฉือเจ้ตกใจมากและเป็นอัมพาตบนพื้นเสื้อผ้าของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นและร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านไปทั้งตัว ก่อนหน้านี้เขาถูกต้องแล้ว เขาเทศและดูถูกคุณหลุนจริงๆ พูดถึงความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตน เสียงแผ่วเบาแม้จะไม่มีความรู้สึกใดๆเลยแต่ก็ไม่แยแสต่อหูของเซิงฉีจียอเป็นพิเศษ หลังจากดูอยู่นานฉันควรออกมาไหม ช่วงเวลาถัดไป ชายวัยกลางคนสองคนสวมชุดกรงเล็บมังกรปรากฏตัวขึ้นในอากาศ ตาทั้งสองข้างของเฉิงฉือเจ้ตกตะลึงและพวกเขากำลังจะจ้องมองออกไปและเขาก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็วแต่บรรยากาศไม่กล้าที่จะหายใจกรีดร้อง ห่าวหอรู่ไห่บรรพบุรุษเฒ่า ยังมีผู้เฒ่าหลินที่คอยปกป้องสุสานของจักรพรรดิอีกด้วย สถานะของเฉิงฉือเจ้ในฐานะรองทูตของจินอย่างน้อย ยี่สิบ คนในไบรท์โกนกาทั้งหมดไม่มีคุณสมบัติที่จะพบปะด้วยตนเอง มิฉะนั้นเขาจะไม่ถูกส่งตัวไปยังโรงเรียนกลุ่มจักรวรรดิ บลูเฮฟเวนลี่เจ็ดนั้นเหมือนกันมากกว่า ดวงตาของฉันเบิกกว้างและฉันก็ตกตะลึง ท่าน ท่าน ฮาวรวยและลินเทียโฮมีความเคารพอย่างมากก้มลงและโค้งคำนับด้วยกัน ทั้งสองได้มาถึงแล้ว เป็นเพียงว่าชูหลิงเซียวไม่พูดดังนั้นพวกเขากล้าเข้ามาได้อย่างไร ผู้ชมก็เงียบ ไม่มีใครกล้าพูด พวกเขาเป็นสองรัฐอมตะของพิกแลนด์ของเฮารวยและลินเทียโฮในเวลานี้พวกเขายังเป็นเหมือนนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่รอการบรรยายด้วยศีรษะของพวกเขาสงบเยือกเย็น เรื่องต่างๆผมว่าคุณสองคนน่าจะรู้นะ ชูหลิงเซียวจับมือกันเดินกลับไปหาทั้งสองคน พูดอย่างเฉยเมย คนเหล่านี้จะกำจัดเจ้าและ ฉันไม่จำเป็นต้องพูดมากกว่านี้ คุณควรเข้าใจ คำพูดนี้ออกมา การแสดงออกของเฉิงฉือเจ้ ลินยูอันและลินคอแตกต่างกันทุกคนตื่นตระหนกตาก็ซีดไปชั่วขณะและเป็นลมหมดสติ ข้างหลังเธอลิวอิ่งเต็มไปด้วยดวงดาวสีทอง เธอมาจากหมู่บ้านชาวประมงและยังไม่รู้ตัวตนของชูลิงเซียวแต่เธอรู้ว่าพี่ใหญ่ต้องเป็นตัวละครที่ยอดเยี่ยม พี่ใหญ่ คุณจะไปไหน เธออดไม่ได้ที่จะตะโกนพยายามหยุดชูลิงเซียวที่กำลังจากไป แน่นอนว่าชุดขาวที่ปลิวไสวในสายลมราวกับได้ผ่านพ้นไปจากอนาคตได้หายไปในดวงตาของเธอ มีเพียงพลิ้วไหวในอากาศทิ้งถ้อยคำไว้ ไว้เจอกันใหม่นะมีเหตุผล ท้ายที่สุดคุณไม่ใช่เธอ แล้วไม่ต้องมาเจอกันอีก มนุษย์ทั้งหลายอนาคตจะสว่างไสวดังนั้นจงใช้ชีวิตของคุณซะ